สวัสดีค่ะ ในวิชาวิทยาศาสตร์คาบนี้นะคะ นักเรียนเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ไฟฟ้าในประเทศไทยกันนะคะ ไฟฟ้าในประเทศไทยนักเรียนรู้ไหมว่าประเทศของเรานั้นก็สามารถทำการผลิตไฟฟ้าขึ้นมาใช้ได้เอง รู้ไหมว่าผลิตมาจากอะไรบ้าง พลังงานไฟฟ้านะคะสามารถผลิตได้มาจากหลากหลายที่เลย แต่ในประเทศไทยนั้นส่วนใหญ่จะผลิตมาจากอะไรคะ พลังงานถ่านหินนั่นเองนะคะ เรามาดูภาพกันเลยเนาะ นักเรียนรู้ไหมว่าอันนี้ก็จะเป็นการกระจายกระแสไฟฟ้าจากกฟผ.นะคะ เข้าสู่บ้านเรือนนะคะ กฟผ.คืออะไรคะนักเรียน คือ การไฟฟ้า แห่งประเทศไทยใช่ไหม การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ เป็นตัวกระจายกระแสไฟฟ้าเข้าสู่ เสาไฟเนาะ แล้วก็เสาไฟก็จำหน่ายเข้ามาสู่บ้านเรือนของเรานะคะนักเรียนมาดูตัวอย่างการผลิต ไฟฟ้าจาก พลังงานน้ำกันดีกว่านะคะ ซึ่งพลังงานน้ำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้มาจากเขื่อนนั่นเองนะคะ นักเรียนมาดูนะคะว่า เขื่อนต่างๆนะคะ สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ในประเทศไทยได้อย่างไรนะคะ มีเขื่อนมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นอะไรคะ เขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ใช่ไหมคะ เขื่อนอะไรอีกที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ เยอะแยะเลยนะคะ ในประเทศไทยของเราเนาะ การทำงานนะคะ ก็จะเป็น เขื่อนนั้นเปิดประตูระบายน้ำ น้ำก็จะมีกระแสน้ำใช่ไหมคะ ผ่านมายังที่ กังหัน กังหันก็จะทำการอะไรคะ หมุนนะคะ ทำให้เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ทำให้เกิดกระแสของน้ำเนี่ยแรงขึ้นแรงขึ้นนะคะ สามารถ ปั่นทำให้เกิด พลังงานหรือกระแสไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปสู่อะไรคะ อาคารโรงไฟฟ้าเสร็จปุ๊บก็ไปหม้อแปลงไฟฟ้านะคะ เมื่อทำการเปลี่ยนพลังงานกลนะคะ จากกังหัน ในน้ำกลายเป็นพลังงานไฟฟ้าเข้าสู่เสาไฟเข้าสู่ตัวกระจายไฟฟ้าได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างของ การผลิต ไฟฟ้าจากพลังงานน้ำนะคะ ก็คือเขื่อน นั่นเองนะคะ ถึงแม้ประเทศไทยนะคะจะมีการผลิตไฟฟ้าขึ้นใช้เองได้ แต่มันก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของคนในประเทศนะคะ จึงทำให้เราเนี่ยต้องใช้เงินเป็นจำนวนมหาศาลซื้อนะคะพลังงานไฟฟ้าจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะมาใช้นั่นเองเนาะนักเรียนรู้ไหมว่าปัจจุบันเนี่ยไทยนะคะมีกำลังผลิตไฟฟ้ารวมทั้งประเทศนะคะอยู่ที่ประมาณ 42,000 เมกะวัตต์นะคะซึ่งมากกว่า 60% ที่ เราใช้นั่นเอง ผลิตจากก๊าซธรรมชาติอีกประมาณ 15% นะคะ และผลิตจากถ่านหินเนาะ ที่เหลือก็จะได้ไฟฟ้าจากเขื่อนนะคะพลังงานหมุนเวียนนะคะ พลังงานหมุนเวียนเนี่ยก็อย่างเช่นชีวมวลแสงจากดวงอาทิตย์ลมนะคะแล้วก็การรับซื้อจากต่างประเทศนะคะเพื่อนบ้านเรานี่แหละนะคะก็ได้แก่ลาวแล้วก็มาเลเซียอีก 10% นะคะรวมแล้วก็กลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย เกือบ 100% นะคะสำหรับ ปริมาณไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ในประเทศเนาะ ดังนั้นนะคะเราก็จะต้องรู้จักการใช้ไฟฟ้าให้ประหยัดนะคะแล้วก็จะต้อง ปลอดภัยด้วยนะคะ โอเคในคาบนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะให้นักเรียนนั้นไปศึกษาว่าเขื่อนใดบ้างนะคะทำการผลิตไฟฟ้านะคะแล้วก็ไปดูซิว่าเขาผลิตไฟฟ้าได้อย่างไรนะคะ โอเคในคาบนี้ก็ขอจบการเรียนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ